อ่ะสำหรับใครที่กำลังมองหามังกรสายพันธุ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมังกรอีเวนต์หรือว่ามังกรซีซั่นเนี่ยนะครับรวมถึงเงินในเกมและน้ำยาภายในเกมเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อนะในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะครับเพื่อนๆก็จะมีมังกรสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมังกรซีซั่นหรือว่ามังกรอีเวนต์ต่างๆ รวมถึงเงินในเกมแล้วก็น้ำยาในเกมเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับยังไงก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมมันก่อนได้นะครับ เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เรามาอยู่กันในเกม Dragon Adventure กันบ้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ห่างหายกันไปค่อนข้างที่จะนานเลยนะสำหรับเกมเจ้ามังกรนะครับเพื่อนๆที่เรารักเกมนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดถึงนะครับรายละเอียดนะครับในกิจกรรม Chinese New Year หรือว่ากิจกรรมตรุษจีนนั่นเองนะครับที่ทางเกม Dragon Adventure เนี่ยนะครับได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับตั้งแต่วันศุกร์แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเพิ่งจะมีเวลานะครับมาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะรับชมกันได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเรามาดูกันนะว่ารายละเอียดในกิจกรรม Lunar NewYear หรือว่า Chinese New Year หรือว่าที่เราเรียกกันว่ากิจกรรมตรุษจีนนี่เนี่ยนะครับเพื่อนๆมีรายละเอียดนะครับรวมไปถึงของรางวัลในกิจกรรมเนี่ยนะครับมีอะไรให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะรับกันได้บ้างนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่น TikTok หรือว่ามีบัญชี TikTok เนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามารับชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในช่องของผมได้นะครับเพื่อนๆยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการลงคลิปต่อไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆเราไปดูรายละเอียดนะครับในกิจกรรมตรุษจีนในเกม Dragon Adventure กันเลยดีกว่าครับอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะมาดูรายละเอียดนะครับในกิจกรรมตรุษจีนนะครับในเกม Dragon Adventure ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ กันนะว่ามีรายละเอียดนะครับรวมไปถึงของรางวัลในกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับมีอะไรนะครับมาแจกเรากันบ้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยในตัวกิจกรรมตรุษจีนหรือว่ากิจกรรม Lunar NewYear นี้เนี่ยนะครับจะจัดขึ้นนะครับในบริเวณ World Origin หรือว่าโลกแรกนั่นเองนะครับก็คือโลกจุดเกิดเลยนั่นเองนะครับหมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่าเนี่ยสามารถที่จะเข้าร่วมกันได้ทุกคนเลยนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับจะจัดขึ้นบริเวณด้านหลัง map นั่นเองนะครับซึ่งจุดเกิดของเราเนี่ยจะเกิดตรงนู้นใช่ไหมครับเพื่อนๆที่มีเจ้างูเนี่ยยืนอยู่ใช่ไหมครับเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยเดินมาทางวงล้อตรงนี้นั่นเองนะครับก็จะเจอกับสะพานนะครับเพื่อนๆที่จะเชื่อมตัวโลก Origin เนี่ยนะครับแล้วก็กิจกรรม Chinese New Year เนี่ยนะครับต่อกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยในกิจกรรม Chinese New Year นี้เนี่ยนะครับก็ตัว mission main หลักเลยเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะอยู่ที่เจ้ายูชินั่นเองนะครับหรือว่าเจ้าฉานตรงนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆเราก็สามารถที่จะมาคุยกับเจ้าฉานได้นะครับเพื่อดูเงื่อนไขในกิจกรรม Lunar NewYear หรือว่ารับของรางวัลแจกฟรีนั่นเองนะครับซึ่งหากเราทำการกด E ไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีฉาน mission นะครับหรือว่าภารกิจของเจ้าฉานเนี่ยนะครับขึ้นมานั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยต้องบอกไว้เลยนะว่าในกิจกรรมตรุษจีนปีนี้เนี่ยนะครับประจำปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับทางผู้พัฒนาเกม Dragon Adventure เนี่ยนะครับเล่นใหญ่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆเนื่องจากในกิจกรรมตรุษจีนปีนี้เนี่ยนะครับทางเกม Dragon Adventure เนี่ยนะครับนำเจ้า Fulong นะครับหรือว่าเจ้ามังกรประจำ season pass ซีซั่นที่ห้าเนี่ยนะครับมาแจกเลยนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวกิจกรรม Lunar NewYear หรือว่าฉาน mission นี้เนี่ยนะครับจะมีระยะเวลาอยู่เนี่ยนะครับถึง ห้าสิบ วันหรือว่าประมาณ สอง เดือนเลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าอยู่นานมากๆเลยนะเรามีเวลาให้เราผู้เล่นทุกคนเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำกันได้แบบยาวๆเลยนะฮะซึ่งเงื่อนไขนะครับเพื่อนๆที่เราจะได้รับเจ้า Fulong นี้ได้เนี่ยนะครับเราเนี่ยต้องทำการทำตามเงื่อนไขของเจ้าฉานหรือว่าเจ้ายูชิก่อนนั่นเองนะครับโดยเงื่อนไขหรือว่า mission เนี่ยก็จะอยู่ทางด้านล่างตัวนี้เลยนะอย่างเช่น mission อันแรกเนี่ยนะครับให้เราทำการ hatch a Tigreal นั่นเองนะครับหรือว่าให้เราทำการฟักไข่นะครับของโลก jungle นะครับเพื่อนๆเพื่อให้ได้รับเจ้าทิกิเรียหรือว่าเจ้ามังกรนะครับที่มีรูปร่างหน้าตาเป็นเสือนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เราทำการฟักไข่นะครับที่มีชื่อว่า Grassland Egg แล้วได้รับเจ้าทิกิเรียแล้วเนี่ยนะครับเงื่อนไขนี้ก็จะเสร็จสิ้นลงนั่นเองนะครับย้ำว่าเราเนี่ยต้องทำการฟักไข่ด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับเพื่อนๆไม่สามารถที่จะไป trade จากผู้เล่นคนอื่น หรือว่าซื้อมาจากโลกประมูลได้นะครับเพื่อนๆต้องทำการฟักด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับและหลังจากที่เราทำเงื่อนไขนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะปลดล็อกเงื่อนไขทางด้านล่างนะครับหรือว่าเงื่อนไขถัดไปเนี่ยเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับโดยทุกๆเงื่อนไขเนี่ยนะครับจะมีของรางวัลให้เราทุก mission หรือว่าทุกภารกิจเลยนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นเจ้า Hatch a Trigilia นี้เนี่ยนะครับหลังจากที่เราทำเสร็จก็จะได้ หนึ่งพัน coin นะครับแล้วก็ mission อื่นๆเนี่ยก็จะได้พวกน้ำยานะครับหรือว่าเป็น accessory นะครับรวมไปถึงพวก potion ต่างๆเนี่ยนะครับ skin เกราะก็มีแจกด้วยนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับมีข้อแม้ก็คือเราต้องทำภารกิจเนี่ยนะครับปลดล็อกตามเงื่อนไขมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ทางด้านล่างนี้เนี่ยนะครับมันก็จะปลดล็อกในอีก สาม วันข้างหน้านะครับแล้วถ้าเลื่อนลงมาอีกเนี่ยนะครับก็จะปลดล็อกในอีก สิบ วันข้างหน้าเลยนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นเงื่อนไขนะครับในการได้รับนะครับเจ้า Fulong นะครับเพื่อนๆหรือว่าเจ้าซีซั่นห้านั่นเองนะครับซึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนว่าเราจะได้รับเป็นไข่นะครับเพื่อนๆของเจ้า Fulong นั่นเองนะครับก็คือจะได้มาเป็นไอเทมนะครับที่มีชื่อว่า Fulong เองแล้วเราก็นำไปฟักอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็จะได้รับเจ้า Fulong เนี่ยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับซึ่งผมขอเดาเลยนะว่าหลังจากที่เราทำเจ้าตัว mission อันนี้ไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราน่าจะได้เป็นจิ๊กซอว์นะครับเพื่อนๆที่ต่อเป็นรูปเจ้า Fulong ตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากที่จิ๊กซอว์เต็มเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลทางด้านซ้ายนั่นเองนะครับก็จะได้ Fulong เองแล้วก็ Painter Easel นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเป็นอะไรยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับตัว mission ทางด้านล่างนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว main หลักนะครับหรือว่าไฮไลท์ของกิจกรรมตรุษจีนนะครับประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับเรามาดูกันในส่วนอื่นๆกันบ้างนะครับเพื่อนๆโดยในกิจกรรมตรุษจีนปีนี้เนี่ยนะครับในพื้นที่กิจกรรมก็จะมีของตกแต่งมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นเต็นท์นะครับหรือว่ามังกรที่มีชื่อว่าเอ่ออันนี้รู้สึกว่าจะเป็นมังกรประจำ Dragon Season Pass ซีซั่นที่ ยี่สิบเก้า หรือเปล่านะน่าจะใช่นะครับเพื่อนๆอ่าน่าใช่จริงๆด้วยนะเป็นเจ้าฮงเหลียงนั่นเองนะฮะไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะครับมีเป็นคล้ายๆกับค้องหรือว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอะระฆังหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับก็สามารถที่จะใช้มังกรของเราในการโจมตีได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะฮะ นี่นะ ก็ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรเหมือนกันนะอาจจะได้รับไอเทมหรือเปล่าอันนี้ก็ลองมาทำกันดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะฮะแล้วก็ใน ฝั่งด้านขวาเนี่ยนะครับจะมี Event Shop นะครับหรือว่าร้านค้ากิจกรรมนะครับของกิจกรรมตรุษจีนนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันที่ในส่วนของร้านค้ากันบ้างละกันนะครับโดยในส่วนของร้านค้าเนี่ยก็จะมีในหมวดของ Building นะครับหรือว่าของตกแต่งบ้านนั่นเองนะครับก็จะเป็นของตกแต่งที่เป็นธีมจีนนะครับเพื่อนๆก็จะมีเป็นรั้วนะครับหรือว่าจะมีเป็นไผ่จีนนะรวมไปถึงเอ่อเป็นถุงเงินนะครับเพื่อนๆหรือว่าเป็นของเกี่ยวกับเทศกาลตรุษจีนอะไรทำนองนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น accessory นะครับหรือว่าของตกแต่งมังกรนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะมีหมวกนะครับแล้วก็มีเป็นเอ่อเป็นชุดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจอ๋อเป็นปลอกคอนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีพัดนะครับอันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นของตกแต่งมังกรทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับมีต่างหูมีเอ่อคทาด้วยอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะใช้ coin นะครับหรือว่าเงินในเกมเนี่ยนะครับในการสั่งซื้อได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แต้มนะครับหรือว่าใช้ point จากกิจกรรมตรุษจีนเลยนั่นเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะก็สามารถที่จะใช้เงินนะครับสั่งซื้อได้แบบทันทีเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เงินเนี่ยเราสามารถที่จะฟาร์มได้จากการขายผักหรือว่าจากการขายเนื้ออะไรทำนองนี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับในกิจกรรมตรุษจีนนะครับประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นมินิอีเวนต์แล้วกันนะครับเป็นกิจกรรมเล็กๆให้เราผู้เล่นเกม Dragon Adventure เนี่ยนะครับมีกิจกรรมหรือว่ามีอีเวนต์นะครับในการทำเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ทางทีมงานเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าใจถึงมากๆเลยนะเพราะว่าในปีนี้นำเจ้า Fulong เนี่ยนะครับมาแจกกันเลยทีเดียวนะซึ่งนะครับถ้าให้แนะนำเนี่ยนะครับเพื่อนๆที่มีเจ้า Fulong นะครับอยู่ใน ไอ ดี เนี่ยผมแนะนำให้รีบขายออกนะครับเพื่อนๆเพราะว่าหลังจากที่นะครับทางตัว mission เนี่ยมันปลดล็อกจนครบแล้วแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยนะครับสามารถที่จะได้รับเจ้าไข่ของเจ้า Fulong เนี่ยได้จนครบแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนว่าราคาของเจ้า Fulong เนี่ยนะครับมันจะ drop แล้วก็ตกลงอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆคนไหนที่นะครับไม่อยากเสียมูลค่าของเจ้า Fulong ไปเนี่ยนะครับผมแนะนำให้รีบขายเจ้า Fulong นะครับออกโดยด่วนเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอีกสิบวันเนี่ยนะครับราคาของเจ้า Fulong เนี่ยนะครับก็น่าจะ drop ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับในกิจกรรมตรุษจีนนะครับหรือว่ากิจกรรม Lunar NewYear นะครับประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับในเกม Dragon Adventure นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ต้องขอฝากร้านไว้ท้ายคลิปนิดหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับมังกรสายพันธุ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมังกรซีซั่นต่างๆ หรือว่าเป็นมังกรในกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นั่นเองนะครับทางเราเนี่ยนะครับมีมังกรมากกว่า สี่สิบ สายพันธุ์เนี่ยให้เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกซื้อได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ยังมี coin นะครับหรือว่าเงินในเกมเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆสามารถที่จะซื้อแล้วก็นำไปจับจ่ายใช้สอยภายในเกมได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆหรือว่าจะนำมาซื้อนะครับ accessory หรือว่าของแต่งบ้านนะครับในกิจกรรม Lunar NewYear เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทำได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับหากสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะกดลิงก์นะครับทางด้านล่างได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะแชทเข้าไปนะครับเพื่อสั่งซื้อสินค้าได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ต้องขอฝากร้านเอาไว้ด้วยนะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ